พี่โจ้คันนี้มาทำอะไรพี่คันนี้
คันนี้มาเสริมครับ เสริมกระบะ
เสริมกระบะ
ให้มันแข็งครับ แล้วก็ เอาไว้บรรทุกพวกเหล็กพวกอะไรต่างๆครับ
อ๋อพวกของหนักหรือว่าของที่มีคมประมาณนั้น
ใช่ครับ
อ๋อ
มันช่วย save กระบะเพื่อให้กระบะมันแข็งแรงขึ้นครับ
อันนี้เป็น ดีแม็ก 2.2 อันนี้คือพี่ใช้เลสหมดเลย
ครับ ใช่ครับสแตนเลสหนาหมดเลยครับ
อ๋อเลสหนาหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยอย่างน็อตข้างๆก็ยังเป็นเลสนะครับเนี่ย
ครับ
ข้างในก็มีห่วง
ใช่ครับไว้เวลายึดของครับกันเลื่อน
แล้วก็ของข้างนอกก็ยังอยู่เหมือนเดิม อ๋อประมาณนี้
ถ้าเป็นภายนอกมันจะยึดเราเดี๋ยวพวกสีพวกรถอะไรมันถลอกครับเราก็เลย
อ๋อ
เป็นตัวในมันจะดึงด้านในครับ
อ๋อนี่ประมาณนี้ครับ ข้างหน้าก็เรา จัดให้
roll bar ครับเป็นแป๊บสเต็มหนาเลยครับ
แป๊บหนาเลยนี่
ใช่ครับแป๊บสเต็มหนาเลยพาดเหล็กพาดอะไรได้สบาย
โอ้ เสียงนี่ไม่โป่งนะ แน่นมากเสียง หนาหนา โอเคประมาณนี้ครับสนใจก็ติดต่อที่อู่ช่างโจ้เลย